ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Morning Money ที่จะทำให้การเงินการลงทุนเป็นเรื่องเข้าใจง่าย เราจะสรุปให้คุณในทุกๆเช้าและเย็น เพื่อให้คุณผู้ฟังเติมความรู้ด้านการเงินเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในทุกๆวัน สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆ มาพูดคุยกันครับ เรื่องของราคาทองคำที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรง คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทองคำที่ราคาพุ่งสูงขึ้นมาเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ มันจะยังน่าลงทุนอยู่ไหม หรือว่าเราตกรถไปแล้ว ลองนึกภาพว่า ถ้าคุณลงทุนไปตั้งแต่ต้นปี เงิน หนึ่งแสน บาท ตอนนี้มันจะกลายเป็น หนึ่งแสนหกหมื่น บาทแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าคุณกำไร หกหมื่น บาทในเวลาแค่ สิบ เดือน ซึ่งถือว่าเป็นผลตอบแทนที่สูงมากๆเลย แต่ที่น่าสนใจก็คือในวันศุกร์ที่ผ่านมา ราคาทองคำมีการย่อตัวลงมา พูดง่ายๆ คือมันลดราคาลงไปหน่อยหนึ่งครับ แล้วคำถามก็คือ นี่คือโอกาสที่ดีสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทุน หรือว่ามันเป็นสัญญาณเตือน วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยเหล่านี้กันครับ โดยเราจะพูดถึง สาม เรื่องสำคัญ อย่างแรกเลย เราจะมาดูว่าปัจจัยอะไรทำให้ทองคำขึ้นแรงขนาดนี้ ต่อมาเราจะวิเคราะห์ว่าควรเข้าลงทุนไหม หรือควรรอ และสุดท้ายเราจะดูกลยุทธ์การลงทุนสำหรับมือใหม่ ก่อนอื่นเลย ต้นปีนี้ราคาทองคำเปิดที่ประมาณ สองพันหกสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณบาทละ สามหมื่นห้าพัน บาทกว่าๆ แล้วตอนนี้แหละครับ ราคาพุ่งขึ้นไปสูงสุดที่ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาสูงสุดตลอดกาลเลยนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือประมาณ หกหมื่นหกพัน บาทต่อบาททอง นั่นหมายความว่าเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์เต็มๆเลย เมื่อเทียบกับการฝากเงินธนาคารที่ได้ดอกเบี้ยแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี คุณจะเห็นได้ว่าทองคำให้ผลตอบแทนที่สูงมากๆเลย ที่จริงแล้ว การที่ราคาทองคำขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ใน หนึ่ง ปีนี้ เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เลยนะครับ นั่นก็คือ สี่สิบหก ปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นโลกกำลังเจอวิกฤตเงินเฟ้อรุนแรงมากๆ แล้วอะไรล่ะครับ ที่ทำให้ทองคำปีนี้แรงขนาดนี้ เรื่องนี้น่าสนใจมากนะครับ มีหลายปัจจัยเข้ามาหนุนพร้อมกัน ปัจจัยแรกเลยที่เราต้องพูดถึงก็คือเรื่องของนโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ให้ผมอธิบายนะครับ ตั้งแต่ทรัมป์สาบานตนในเดือนมกราคม ท่านได้ประกาศนโยบายภาษีนำเข้าจากหลายประเทศโดยเฉพาะจีน พูดง่ายๆ คือ ทรัมป์ประกาศเก็บภาษีสินค้าจากจีน นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ซึ่งเป็นสองประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก ลองนึกภาพว่าสหรัฐกับจีนกำลังทะเลาะกัน สถานการณ์แบบนี้ทำให้นักลงทุนทั่วโลกกังวลว่าเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัว เมื่อนักลงทุนกังวล พวกเขาก็หาที่ปลอดภัยสำหรับเงิน และทองคำก็เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่นักลงทุนไว้ใจที่สุด นอกจากนี้ยังมีปัจจัยด้านภูมิรัฐศาสตร์ ที่สำคัญก็คือ สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ยังดำเนินอยู่ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครน เดินทางไปพบทรัมป์ขอความช่วยเหลือทางการทหาร แต่สุดท้ายแล้ว ทรัมป์ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือตามที่ขอ และยังกดดันให้ยูเครนสละถิ่นแดนบางส่วนให้รัสเซีย ข่าวเหล่านี้ทำให้ตลาดเกิดความไม่แน่นอน และความไม่แน่นอนนี้แหละ ที่ทำให้นักลงทุนหันมาซื้อทองคำ ปัจจัยต่อมาที่สำคัญมากก็คือ เรื่องของธนาคารกลางทั่วโลกที่กำลังซื้อทองคำอย่างจริงจัง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา ธนาคารกลางทั่วโลกซื้อทองคำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำไมธนาคารกลางถึงซื้อทองคำล่ะครับ คำตอบก็คือ พวกเขาต้องการลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐ หลายประเทศเห็นว่าการเก็บทองคำไว้ในคลังของประเทศมันปลอดภัยกว่าการเก็บดอลลาร์ นอกจากนี้ยังมีกองทุน ETF ทองคำด้วย ที่น่าสนใจก็คือเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว แม้ราคาทองคำจะลดลง แต่กองทุน เอ็กซ์ พี ดี อาร์ ซึ่งเป็นกองทุน ETF ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็ยังซื้อทองคำเพิ่มประมาณ สิบสอง ตันเลยนะครับ นั่นหมายความว่าแม้ราคาจะลง แต่นักลงทุนสถาบันขนาดใหญ่ก็ยังมองว่าทองคำน่าลงทุนอยู่ ปัจจัยอีกอันที่สำคัญก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ย ตอนนี้เงินเฟ้อในสหรัฐเริ่มลดลงแล้ว และเฟดก็เริ่มมีสัญญาณว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยลงในอนาคต ซึ่งข่าวนี้เป็นข่าวดีมากๆสำหรับทองคำ ทำไมล่ะครับ เพราะว่าเวลาที่อัตราดอกเบี้ยต่ำ การฝากเงินในธนาคารก็ได้ดอกเบี้ยน้อย นักลงทุนจึงหันมาลงทุนในทองคำมากขึ้น ถ้าคุณกำลังคิดว่าราคาทองคำตอนนี้มันสูงไปแล้วหรือเปล่า คำตอบก็คือมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ถ้าดูปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์ สงครามรัสเซียยูเครนก็ยังไม่จบ สงครามอิสราเอลฮามาสก็ยังดำเนินอยู่ สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนก็ยังมีความตึงเครียด ปัจจัยเหล่านี้ก็ยังเป็นตัวหนุนให้ราคาทองคำอยู่ในระดับสูงต่อไป แต่สิ่งที่เราต้องระวังก็คือเรื่องของเงินเฟ้อในสหรัฐ ถ้าเงินเฟ้อพุ่งขึ้นมาอีกครั้ง เฟดก็อาจจะต้องเลื่อนการลดอัตราดอกเบี้ย สำหรับคนที่อยากจะเริ่มลงทุนทองคำช่วงที่ราคาปรับฐานลงมานี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการเข้าซื้อ แต่คำแนะนำที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือ อย่ารีบร้อนเข้าทั้งหมดในครั้งเดียว แต่ให้ใช้กลยุทธ์ DCA หรือการลงทุนเป็นงวดงวดๆอย่างสม่ำเสมอ ตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องกลยุทธ์การลงทุนทองคำกันครับ อย่างแรกเลยที่สำคัญมากๆ ก็คือเรื่องของการกำหนดว่าคุณกำลังลงทุนอะไร ทองคำไม่เหมือนหุ้นที่จ่ายเงินปันผล ทองคำให้ผลตอบแทนในรูปแบบของการเพิ่มขึ้นของราคาเท่านั้น ทองคำเหมาะสำหรับคนที่ต้องการกระจายความเสี่ยงในพอร์ต เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยไว้รับมือกับวิกฤตเอกถิต และยังเหมาะสำหรับคนที่มองหาผลตอบแทนในระยะกลางถึงระยะยาว ทีนี้เรามาดูวิธีการลงทุนทองคำกันครับ รูปแบบแรกก็คือการซื้อทองคำแท่งแบบเดิมที่ร้านทอง ข้อดีคือคุณได้ทองจริง ๆ มาถืออยู่ในมือ แต่ข้อเสียคือคุณต้องมีเงินทุนมากพอซื้อทั้งแท่ง ซึ่งราคาตอนนี้ก็ประมาณ หกหมื่นหกพัน บาท รูปแบบที่ สอง ก็คือการลงทุนผ่านแอปพลิเคชันทองคำออนไลน์ ตอนนี้มีหลายบริษัทให้บริการ เช่น YLG ที่มีแอป YLG ออนไลน์ ข้อดีคือคุณไม่ต้องเก็บทองคำจริง ๆ ไว้ที่บ้าน แต่คุณสามารถซื้อขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รูปแบบที่ สาม ก็คือการลงทุนแบบออมทองผ่านแอป Get Gold วิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่มีเงินลงทุนไม่มาก เพราะคุณสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ให้ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติคุณมีเงินเดือน สามหมื่น บาท คุณสามารถตั้งให้แอปตัดเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาทได้ ถ้าคุณออมแบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็นเวลา หนึ่ง ปี คุณก็จะมีทองคำสะสมอยู่มูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และถ้าราคาทองคำขึ้น มูลค่าทองคำของคุณก็จะมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทด้วยครับ รูปแบบที่ สี่ ก็คือการใช้โปรแกรม DCA หลักการของ DCA ก็คือ คุณจะซื้อทองคำเป็นประจำทุกเดือน ไม่ว่าราคาจะขึ้นหรือลง วิธีนี้จะช่วยให้คุณได้ราคาเฉลี่ยที่ดี ข้อดีของการ DCA ก็คือ คุณไม่ต้องเสียเวลานั่งดูกราฟ คุณแค่ตั้งให้มันตัดเงินออโต้ทุกเดือน แล้วก็ปล่อยให้มันทำงานไปเอง มีหลักการสำคัญที่คุณต้องจำไว้เสมอ หลักการแรกที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการกระจายความเสี่ยง อย่าใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว แม้ทองคำจะเป็นสินทรัพย์ที่ดี แต่ก็ไม่ควรลงทุนมากจนเกินไป ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าควรลงทุนในทองคำประมาณ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตการลงทุนทั้งหมด ให้ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติคุณมีเงินลงทุนทั้งหมด หนึ่ง ล้านบาท คุณควรลงทุนในทองคำประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ส่วนที่เหลือก็ควรกระจายไปลงทุนในสินทรัพย์อื่น ๆ เช่นหุ้น กองทุนรวม พันธบัตร หลักการที่ สอง ก็คือเรื่องของการตั้ง Take Profit และ Stop Loss Take Profit หมายถึงจุดที่คุณจะขายทำกำไร Stop Loss หมายถึงจุดที่คุณจะยอมรับการขาดทุนและตัดขาดทุน การมี Take Profit และ Stop Loss ที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณไม่ต้องตัดสินใจด้วยอารมณ์ เพราะหลายคนพอเห็นราคาลงก็เกิดความกลัวและขายทันที แต่บางคนก็กลับเกิดความหวัง แล้วก็ไม่ยอมขายจนขาดทุนหนักมากๆ หลักการที่ สาม ก็คือเรื่องของเงินทุน อย่าเอาเงินที่คุณจะต้องใช้ในไม่ช้านี้ไปลงทุน คุณควรเอาเฉพาะเงินที่คุณไม่ต้องใช้ในระยะเวลาอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปีมาลงทุน และหลักการสุดท้ายก็คือ เรื่องของการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตลาดการเงินมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คุณควรติดตามข่าวสารเศรษฐกิจอย่างสม่ำเสมอ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงช่วงสรุปกันแล้วครับ วันนี้เราได้พูดคุยกันเรื่องราคาทองคำที่กำลังร้อนแรง ผมขอสรุปประเด็นสำคัญสำคัญให้ฟังอีกครั้ง ประเด็นแรก ราคาทองคำในปีนี้ปรับตัวขึ้นมาอย่างแรงเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์จากต้นปีที่ประมาณ สองพันหกสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นมาสูงสุดที่ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาสูงสุดตลอดกาลเลยนะครับ ประเด็นที่ สอง ปัจจัยที่ทำให้ทองคำขึ้นราคามีหลายอย่าง เริ่มจากนโยบายของทรัมป์ที่สร้างสงครามการค้ากับจีน สถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครน การที่ธนาคารกลางทั่วโลกซื้อทองคำสะสม และความคาดหวังที่ว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ย ประเด็นที่ สาม สำหรับคนที่อยากจะลงทุนทองคำในช่วงนี้ยังมีโอกาสอยู่ แต่อย่ารีบร้อน ให้ใช้กลยุทธ์ DCA หรือการลงทุนเป็นงวดงวดๆอย่างสม่ำเสมอ ประเด็นที่ สี่ มีหลายวิธีการลงทุนทองคำตั้งแต่การซื้อทองคำแท่งจริง การลงทุนผ่านแอปพลิเคชันทองคำออนไลน์ การออมทองแบบ DCA เริ่มต้นเพียง ร้อย บาท เลือกวิธีที่เหมาะกับคุณ ประเด็นที่ ห้า อย่าลงทุนในทองคำมากจนเกินไป ผู้เชี่ยว